กินฟรีอีกแล้ว กินฟรีอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพาไปกิน
หมูกระทะฟินๆ เช็คอินที่ขอนแก่นอีกแล้วจ้า มื้อนี้ลุงๆ ก็พาไปเลี้ยงอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า แต่ว่ามาวันนี้เราจะมาเอาฟีลแบบ <laughs> ฟีลกินหมูกระทะแบบเร่งรีบจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> มามื้อนี้บ่ได้กินเป็นบุฟฟงบุฟเฟ่ต์เด้อจ้าพี่น้องจ๋า กินเป็นแบบชั่งกิโลจ้าพี่น้อง เบิ่งเนื้อคือดีคือเลิศมากจ้าพี่น้องจ๋า พอดีว่าเข้ามาขอนแก่นเนาะจ้า อีลุงลุงบอกว่าลุงอยากกินหมูกระทะ ลุงสิพาไปกินร้านนี้ว่าซั่นว่า ไป จัดไปจ้าพี่น้องจ๋า ผักนี่ก็กินแบบบุฟเฟ่ต์ไม่อั้นนะจ้า แล้วร้านเพิ่นก็สิมีโซนของเล่นให้เด็กน้อยจ้า สาวเปียโนน้อยมาฮอด โอ้ย ดีใจคักหลายจ้า ปล่อยถิ่มไว้เครื่องเล่นเด็กน้อยเลยจ้า ลุงลุงก็คือตักหมูเสร็จจ้า ราคาอยู่ที่ 391 บาทจ้าพี่น้องจ๋า สาวปลาก็ไปเอาผักเลยจ้า ป๊าด พี่น้องเบิ่งน้ำจิ้ม ถืกใจสาวปลาว่าคัก อันนี้ล่ะที่เพิ่นบอกว่าน้ำจิ้มที่จริงใจเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิมีโซนตำบักหุ่งให้พร้อมจ้า มาจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งถาดส่ำนี่ 391 บาทจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าสาวปลาบ่ซีเรียส เพราะว่าสาวปลากินข้าวแล้วแล้วก็ออกมาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เอ้ย กินข้าวแล้วแล้วก็เข้าขอนแก่นจ้ะ ผ่านไป 30 กว่านาทีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ลุงลุงบอกว่ากินหมูกระทะกันปะ <laughs> กินแบบเป็นกิโลเนาะลุงว่า ลุงอยากพาไปนำเสนอร้านนี้มากๆ เลย ว่าซั่นว่า สาวปลาเห็นแต่น้ำจิ้มซื่อๆ เด้พี่น้อง คือยิ้มเปื่อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด สาวปลาชอบน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่กระเทียมหลายๆ จังซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า คำแรกแหกหมาน ฉ่ำมากแม่ พี่น้องจ๋า น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เลิศแฮงจ้ะ ผู้ใดเคยไปร้านนี้คอมเมนต์มาบอกสาวปลาแหน่จ้ะว่าเลิศคือสาวปลา <laughs> ร้านที่สาวปลาไปเนาะจ้ะ คือร้านยูริเนาะจ้ะ ยูริหมูกระทะบายเสี่ยแม็กเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเคยไปจ้า คอมเมนต์มาบวกหนึ่งให้สาวปลานะจ้ะ ว่ามันเลิศมากเลยจ้ะน้ำจิ้ม สาวปลาพออยากซื้อน้ำจิ้มมากินเฮือนพุ้นละจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ติดใจอีกแล้วจ้า สาวอันนี้ไปไสแล้วสิบ่ติดใจจ้า <laughs> มื้อนี้สิบ่ได้กินแบบเต็มทงเต็มที่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพาลุงลุงมากินเฉยๆ เนาะจ้ะ ลุงหิวข้าวว่าซั่นว่า มากินเป็นหมู่ลุงซื่อๆ เพิ่นว่า <laughs> สาวปลาก็กินเล่นกินหัวไปจังซั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ทั้งกินฟ้าวๆนำเนาะจ้ะ เพราะว่ามีธุระสิไปต่อนั่นนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าสิพาไปตำบุฟเฟ่ต์เนี่ยมันก็สิบ่ไหวละจ้ะ สาวปาก็พากันเข้ามาเดิกพร้อมจ้ะพี่น้อง มาถึงร้านนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าๆละจ้ะพี่น้องจ้ะ ทีแรกเข้าใจว่าร้านเพิ่นสิปิดก่อน พอมาฮอดร้านเพิ่นปิด 5 ทุ่มจ้า เกือบบ่ได้กินจ้ะ ผู้ใดอยากไปลองเนาะจ้ะ หมูกระทะที่จริงใจเนาะจ้ะ ไปเลยจ้ะ ร้านนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ร้านยูริหมูกระทะเนาะจ้ะ บายเสี่ยแม็กจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวปาก็บ่จักสิบอกจ้ะ <laughs> เพราะว่าไปกับลุงๆเนาะจ้ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งกระเทียมติล่ะพี่น้อง ฉ่ำมาก ถืกใจสาวปาบักคักบักแน่ <laughs> กินละห้ามไปเว้ากับผู้ใดเด้อจ้ะ โอ้ย กินปากนี่พออยากหงายหลังตึมพุ้นละจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวปากินกระเทียมมื้อนี้ <laughs> เอาละจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวปาก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะ มาเป็นคลิปสั้นๆคือเก่าจ้า